วันนี้นะครับเราจะมาแนะนำการพ่วงแบตเตอรี่อย่างถูกวิธีนะครับ เพื่อป้องกันนะฮะไม่ให้แบตเตอรี่เกิดการระเบิดหรือว่านะครับเกิดการเสียหายต่อขั้วแบตเตอรี่นะครับ โดยนะครับขั้นตอนที่ 1 เราจะคีบที่ขั้วบวกของรถคันที่ไม่มีไฟนะครับ เนื่องจากรถหัวลากคันนี้นะครับ ไฟหมดนะฮะแล้วก็จะมีรถคันนี้มาช่วยเหลือนะฮะ นะครับ เราคีบไปที่ขั้วบวกนะครับ ของคันที่ ไม่มีไฟนะฮะ แล้วนะครับก็มาคีบที่ขั้วบวกนะครับ ของคันที่มาช่วยเหลือนะฮะ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะคีบที่ขั้วลบนะฮะ ขั้วลบของคันที่นะครับมาช่วยนะฮะ แล้วขั้นตอนต่อไปคือเราจะคีบที่กาวของคันที่ไฟหมดนะครับ เราจะไม่คีบที่ขั้วนะฮะ เนื่องจากว่าถ้าคีบที่ขั้วแล้วขณะ สตาร์ทเนี่ยเกิดประกายไฟนะฮะ แบตเตอรี่อาจจะเกิดการระเบิดได้นะฮะ โดยหาโครงโลหะนี่ฮะที่เป็นเหล็กนะฮะ เอาไว้ถึงเนื้อเหล็กจริงๆนะฮะ ถ้าคีบติดสีนะไฟก็เดินไม่สะดวกนะครับ แล้วขั้นตอนต่อไปนะฮะ เรานะครับ จะมา สตาร์ท รถคันที่มาช่วยเหลือ เพื่อทำการชาร์จไฟเข้าก่อนนะฮะ พอเราชาร์จไฟนะครับ ชาร์จไฟ นะครับ ถ้าใช้ชาร์จไฟทิ้งไว้สักระยะหนึ่งนะฮะ แล้วเราก็ไปตรวจสอบนะครับ รถคันที่ นะครับ รถคันที่ไม่มีไฟนะฮะ ตรวจสอบง่ายๆนะครับ โดยการฟังเสียงแตรนะฮะ ถ้าแตรนะครับ ใช้ได้หรือว่าเสียงดังปกติแล้วนะฮะ ก็เท่ากับว่า ไฟของรถคันนั้นพร้อมที่จะสตาร์ทแล้วนะฮะ ทีนี้เราจะมาเตรียมสตาร์ทกันนะฮะ ฟังเสียงแตรก่อนนะครับ ว่าพร้อมหรือไม่นะฮะ ให้ทำการเหยียบคลัตช์สตาร์ทนะฮะแต่ถ้าลมไม่มีนะฮะก็ผ่อนผันอนุโลมให้นะฮะ นะครับ ทีนี้ต่อไปจะเป็นขั้นตอนการถอดนะครับ